ณโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดมีห้องเรียนเก่าอยู่ชั้นบนสุดของอาคารเรียนร้าง ซึ่งถูกล็อกตายมานานนับสิบปีไม่มีใครรู้ว่าทำไมแต่เรื่องเล่าขานกันว่าในคืนเงียบสงัดคุณอาจได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กผู้หญิงดังลอดออกมาจากห้องนั้น คืนหนึ่งกลุ่มนักเรียนชาย3คนได้แก่บอย นัทและเก่งท้าทายกันว่าจะเข้าไปพิสูจน์ในห้องปิดตายนั้นหลังเลิกเรียนพวกเขาแอบปีนกำแพงและไขประตูเข้าไปด้วยกุญแจเก่าๆที่หาจากโรงเก็บของ ภายในห้องมีเพียงโต๊ะเก้าอี้เก่าๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นกระดานดำที่ถูกขีดเขียนจนลบไม่ออกและบรรยากาศอับชื้นที่ทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัดบอยหัวเราะเบาๆเห็นไหมไม่มีอะไรเลยผีที่ไหนกัน ทันใดนั้นเสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้นจากมุมห้องทุกคนหยุดนิ่งเสียงนั้นค่อยๆดังชัดขึ้นราวกับมีใครบางคนกำลังร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด ใครอยู่ตรงนั้นเก่งตะโกนพลางฉายไฟฉายไปยังมุมห้องแต่ไม่พบใคร เสียงสะอื้นหยุดลงก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแผ่วเบาตามด้วยเสียงกระซิบที่ชัดเจนในความเงียบ ออกไป ประตูห้องที่พวกเขาเปิดค้างไว้จู่ๆก็ปิดปัง ทุกคนรีบวิ่งไปที่ประตูแต่กลับพบว่ามันล็อกจากด้านนอกเก่งพยายามใช้แรงเปิดประตูจนมือสั่นแต่ไม่มีผล บอยหันไปมองกระดานดำเขาเห็นข้อความใหม่ที่ปรากฏขึ้นโดยไม่มีใครแตะต้องอย่ารบกวนฉันลายมือดูยุ่งเหยิงเหมือนเขียนด้วยความโกรธ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นรอบห้องแต่พวกเขาไม่เห็นใครนัดเริ่มร้องไห้และพูดว่าเราขอโทษ เราไม่น่ามาเลย เสียงหัวเราะนั้นเงียบลงก่อนที่ประตูจะเปิดออกเองทั้งสามรีบวิ่งออกไปไม่คิดชีวิต วันรุ่งขึ้นพวกเขาสืบหาความจริงจากครูเก่าและพบว่าเมื่อหลายปีก่อนมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งชื่อแก้มถูกขังไว้ในห้องนั้นเป็นการกลั่นแกล้งแต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอเป็นลมหรือเสียชีวิตในนั้นเธอกลายเป็นเรื่องเล่าของโรงเรียนและวิญญาณของเธอยังคงอยู่ในห้องนั้นจนถึงทุกวันนี้ ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าเข้าไปในห้องปิดตายอีกเลยแต่เสียงสะอื้นยังคงดังมาในคืนเงียบสงัด